คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำเด้อด่าเด้อ
อ่าสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแพนด้าน้อยนะครับ มาเจอกับอาณาจักรสล็อตนะครับผม อ่า มามาเกมวันนี้เรามาเกมวอริโต้โชดาวหรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่นะผมก็ไม่ได้ ช่ำชองอะไรมาก ก็ มา ห้า ตาย เริ่มที่ห้า ไปกันต่อ ลงไหมอืมลงไหมอู้หือมาถึงก็ มาถึงก็เฮงอ่ะเป็นไง นี่แค่มือแรกนะเนี่ยเป็นไง ก็ได้เนี่ย เงินรางวัลก้อนโตละเห็นปะแน่นอน ยาว ยาวยาวยาว มา ไปต่อ ปึ้ง ปึ้ง ลงมาคู่ขนาดนี้ก็งานพะโล้ดิอืมพะโล้ดิ อืมเอาไว้อืม พะโล้ ไปต่อ ไปต่อกันเลยครับ มา อืม อืม อืมเป็นไง รางวัลก้อนโต เกมนี้ดีจริงๆเกมนี้ค่ายนี้ของเขาดีจริงๆใช่ใช่ใช้ใช้ได้ แล้วแป๊บเนี่ยบวกแล้วเห็นนะ ลั่นจัด ไม่มีใครลั่นเท่านี้ละด้วย ใช่ปะ ไปต่อ อึก อึก อืม อืมอืม อืม อืม เขามาอีกแล้ว เขามา มา โมโตโลโตโมโสโลโตโนโมโต เป็นไง ไม่ต้องกินหญ้าแล้ว ไม่ต้องกินไผ่แล้วพี่หมี วันนี้ หมุนฟรีเข้าไปอีก อืมนั่นไง ดูดิ ไปสิรออะไรเรานะ รออะไรอ่ะใช่ปะล่ะ ยาวๆดิรออะไร กระแทกไปรออะไรอ่ะ ใช่ปะ เออ เป็นไง ใช้ หมุนฟรีอ่ะกี่รอบวะ ดูดิไอ้เฮียลั่นจัดวะ ลั่นจัดเลยอ่ะ โคตรลั่นเลย ปั๊บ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  เป็นไง เจอรางวัลก้อนโตเป็นไงโค้งของแท้ว่ะ สุดเตี๋ยวเพียวมากเลยเนี่ยโอ้โห อืมเจออย่างนี้ มาเข้าเดือดเลยเป็นไง พี่หมีบอกแล้วว่า ช่องอาณาจักรสล็อตนี่สุดยอด ไม่เชื่อก็ ลองดูกันแล้วกันนะ เราไม่ได้แนะนำใครนะแต่ ก็ดูเอาอ่ะ อืมดูเอา อืม ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าดูเอาแล้วกัน อืมอืม อืม เป็นไง อึ๊บ อึ๊บ แต่ยังไงเราก็ ไอ้นั่นอยู่แล้วเราก็วินอยู่แล้วอันเนี้ยใช่เพราะเราก็ อืม เนี่ยเห็นนะ น่ะเรียบร้อย เห็นปะล่ะ ตึปึงมา ปึงปึงเลยฮะรับรางวัลไปก่อนนะทีหนึ่ง ไปต่อ ยังไม่พอยังไม่พอหรอกเรายังไม่พอหรอกเราเพราะว่า ยังไม่ได้รอบของเขา แต่ไม่ได้รอบของเขาไง ไปดิ ไปดิ โอ้โห เป็นไง รางวัลก้อนโตอยู่แล้วว่ะ เออของจริงของจริงนี่ของจริงของจริงเชื่อเชื่อละเชื่อละ เชื่อแล้วว่า ของจริงแตกจริง ใช่ เชื่อแล้ว นอ โหสุดยอด เราไปที่ bet นี่ดีกว่า สัก bet bet นี่ก็ได้ bet สิบก็ได้ เอ้ย bet ยี่สิบ bet สิบ bet สิบ bet ยี่สิบก็ได้ เดี๋ยวจะนั่นละเรา ลองดูว่า bet สิบไปแล้วลองดูว่า bet สิบเพราะว่า แค่ bet สิบแล้วก็ แย่แล้วอ่ะก็แล้วอืม นะ ปึ๊บมาถึงเห็นปะ bet สิบของจริง เกมนี้ของจริงจริงครับผม Wild Bounty Showdown นะครับเกมนี้ ไปกันต่อ ลงไหม ลงไหมลงไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าจะลงไหมนะ จะลงไหมนะอึ๊บไปทีนึง ไปทิ้ง อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อืม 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 หวานเจี๊ยบ พุบพับพุบพับพุ เป็นไง กระเด้งไปเลยเป็นไงคือ กระเด้งมากอะจัดมากเลยเห็นไหมลั่นลั่นเลยเห็นไหม ดูดิ สุดยอดเขาต้องรู้เรื่องเขาต้องเครื่อง ก็ประมาณนี้นะพี่หมี ก็มาประมาณนี้ก็ เราก็ ใส่อันต่อ ประมาณนี้เนาะมา ปึ้ง ก่อนจะลากันก็เลาะอีกสักหน่อย ไปไหม ไปไหมพี่ ไปไหม ไปไหมพี่ เหมือนเดิมครับผม ก็ วันนี้พี่หมีก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ ฝาก ช่องอาณาจักรสล็อตไว้ด้วยเนาะก็ แล้วพี่หมีจะมา พูดมาคุยมาซุยให้ใหม่เนาะก็ กับ สวัสดีน้อง น้องๆทุกคนนะครับ